สวัสดีครับ ผมเป็นโยมพ่อของสามเณรพลับนะครับ ในการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ครับ อยากจะมาพูดถึงความรู้สึกนะครับ ของการพาที่พาลูกสามเณรมาบวชในครั้งนี้เนี่ย ก็ตั้งใจว่าอยากจะให้ลูกได้มาศึกษาพระธรรมพระพุทธศาสนา นะครับ ก็ไม่คิดว่าจะจะได้มากหรือน้อยอะไรมากมาย แต่ว่า เราก็อยากที่จะให้สืบทอดเจตนาของพุทธศาสนา แล้วเหตุที่เลือกวัดนี้หนึ่งเนี่ย เพราะว่าวัดนี้มีชื่อเสียงทางด้านของบวชเณรอยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ การที่มาที่นี่เนี่ย สิบห้า วันเนี่ย ท่านเจ้าคุณได้มีกิจกรรมให้น้องเณรทำแต่ละวัน ดีมากๆครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ สิบห้า กิจกรรมไม่ซ้ำเลย เช่น การพาไปทัศนศึกษา วัดบวรนิเวศ วัดโพ วัดอรุณ วัดราชบพิตร วัดราชนัดดา แล้วก็ ภูเขาทองได้ไปห่มผ้าที่ภูเขาทองด้วย วัดสุทัศน์อีก อีกมากมายครับ ผม ผม ลิสต์ว่าไม่หมดนะฮะ ซึ่ง แล้วก็ในเรื่องของระเบียบวินัย เด็กๆก็จะได้ระเบียบวินัยมากขึ้น ได้เพื่อน ได้มีการฝึกสมาธิ การดูแลที่นี่ของพระพี่เลี้ยงก็ดูแลดีนะครับ ยังไงผมขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลานในปีหน้าหรือว่ามีโอกาส แนะนำนะครับ มาบวช ที่ภาคฤดูร้อนที่ ธรรมสถานวัดพระรามเก้าแห่งนี้ ท่านจะได้ความอิ่มอกอิ่มใจ ฝึกบุตรหลานของท่านนะครับ กลับไปแล้วก็ได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาอย่างดี ยิ่งครับ เรียนเชิญนะครับ ปีหน้าครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ไม่รู้ พรุ่งนี้ต้องรู้ อย่าหยุดเรียนรู้
เคยเหงาเหงาโศกเศร้า ร้าวรานใจ ไม่รู้จะหวังพึ่งใคร เหลือเพียงใจของเรา จะมันคงแข็งแกร่ง จะไม่ขอพึ่งใคร จะฝ่าถึงจุดหมาย มอบใจถวายพุทธองค์ ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ประกาศตนดำรงปกป้องคุ้มครองธรรม ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ดำรงศีลธรรมตามคันรองของคนไทย